ครับผมสวัสดีครับผมคุณครูทวีขาวผ่องผู้ไกล่เกลี่ยประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลขใบอนุญาต สี่เก้าห้า ทับสองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ครับวันนี้มาที่สถานีตำรวจภูธรห้วยผึ้ง อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวน คดีตามมาตราสามร้อยนะครับประมาทบาดเจ็บ สาหัสนะครับวันนี้ ผู้ ต้องหา กับผู้เสียหายมาพบกันนะพร้อมบริษัทประกัน ตกลงกันด้วยดีนะครับผู้เสียหายเรียกค่าสินไหมทดแทนในเรื่องค่ารักษาพยาบาลค่าบาดเจ็บค่าผ่าตัดค่าทนทุกข์ทรมานค่าเสียหายในอนาคตนะครับค่า ขาดการงาน รวมทั้งหมด ห้าแสน บาทนะซึ่งบริษัทก็รับข้อเสนอ ไปเสนอผู้มีอำนาจเพื่อที่จะนัด คำตอบว่าจะจ่ายได้เท่าไหร่อย่างไรภายใน สิบห้า วันนะครับ วันนี้ต้อง ขอบคุณท่านร้อยเวรเจ้าของคดีนะครับท่าน ร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์อัศวภูมิ รวมทั้งผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรห้วยผึ้งท่านพันตำรวจเอกแมนสิริฉาย และต้องกราบขอบพระคุณแนวคิดของท่านผู้การ ในโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณแนวคิดของท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านศิลสัน เยื้อนสงวนชัยนะครับซึ่งท่านมีแนวความคิดว่าคดีใดที่ไกล่เกลี่ยได้พี่น้องประชาชนคุยกันได้ให้ตกลงคุยกันไม่ต้องนำคดีขึ้นสู่ศาลเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเข้าถึงยุติธรรม รากหญ้าได้อย่างทั่วถึงนะครับแล้วก็ พี่น้องจะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายไม่เดือดร้อนทางภาครัฐรัฐ ส่วนพนักงานสอบสวนก็จะลด การทำงานลงรับเฉพาะคดีที่ รัฐเป็นผู้เสียหายที่ไม่สามารถยอมความได้นะครับพี่น้อง พบเห็นคลิปนี้นะครับ ในฐานะที่ผู้ไกล่เกลี่ยได้ทำงานร่วมกับโรงพักมาต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าหากพบเห็นคลิปนี้ท่านมีปัญหาในข้อกฎหมายนะครับ หลายเรื่องไกล่เกลี่ยได้ไม่ต้อง ใช้เงินทองไม่ต้องจ้างทนายนะครับถ้าไกล่เกลี่ยในชั้นสกชประจำโรงพักหรือศูนย์ไกล่เกลี่ยทั่วประเทศก็จะไกล่เกลี่ยได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญา ทางแพ่งก็จะไกล่เกลี่ยคดีการแบ่งแนวเขตที่ดินที่ไม่ถูกต้องนะครับไกล่เกลี่ยเรื่องมรดกไกล่เกลี่ยมูลละเมิด หรือตามสัญญาต่างๆไม่เกิน ห้าแสน บาทหากเกิน ห้าแสน บาทก็ไปขึ้นทะเบียนที่ยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศนะครับก็ไกล่เกลี่ยได้ทุนทรัพย์สูงขึ้นไม่เกินห้าล้านนะครับในเรื่องคดี อาญาในชั้น ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนก็จะไกล่เกลี่ยในเรื่อง ความผิดลหุโทษนะครับมาตรา สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด สามร้อยเก้าสิบสอง สามร้อยเก้าสิบสาม สามร้อยเก้าสิบสี่ สามร้อยเก้าสิบห้า และ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด รวมทั้งคดีที่เป็นอันยอมความได้นะครับอัตราโทษไม่เกินสามปีก็สามารถที่จะไกล่เกลี่ยได้ส่วนอีกกลุ่มความผิดหนึ่ง หกฐานความผิดนะครับต้องไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ หกฐานความผิดนี้ไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนประกอบไปด้วย ชลมุนต่อสู้บาดเจ็บ ชลมุนต่อสู้ถึงตายลักทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส รวมทั้งคดีประมาทบาดเจ็บตามมาตราสามร้อยด้วยนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ ถนนบางเส้นอาจจะมีทางตันแต่ก็มักมีทางออกเสมอ ฉะนั้นพี่น้องต้องใช้ความอดทนหากพี่น้องไม่ได้รับความยุติธรรมเราจะนำความยุติธรรมมาพบท่านเมื่อท่านร้องขอกราบขอบคุณครับ